สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมสบายๆนะครับผมมาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับผมสำหรับตัวผมนะครับผมที่เจอมานะครับผมแล้วก็เคยปรับใช้มานะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็มาพูดถึงสี่เคล็ดลับนะครับผมที่อยากจะแชร์แล้วก็บอกต่อกับพี่ๆน้องๆนะครับผมสามารถทำได้นะครับผมสามารถทำตามได้นะครับผมส่วนใครที่มีข้อเสนอแนะนะครับผมที่มีนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็แชร์ นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับ วิธีต่างๆนะครับผมสำหรับ ที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับผมก็มีพี่ๆน้องๆนะครับผมทั้งโทรนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่าเป็น YouTube นะครับ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสำหรับสี่เคล็ดลับนี้นะครับผมผม เจอมากับตัวแล้วนะผมเลย มาพูดคุยนะครับผมแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับผมเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆนะครับผมได้ฟัง นะครับ ก็เคล็ดลับที่หนึ่งนะครับผมเรื่องการ กินนะครับผมก็คืออาหารนะครับผมก็มีหลายคนนะครับผมในเรื่องการกินนะครับผม สมมุติว่านะครับผมถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับผมปรับเปลี่ยนอาหารนะครับผมจากเดิมแล้วเรา ให้กินแบบต้มนะครับผมให้กินแบบต้มทีนี้ เราอยากปรับเปลี่ยนให้มากินบัฟนะครับผมเป็นอกไก่บดละเอียดโครงไก่บดละเอียดนะครับผมแต่พอเราให้ไปเลยครับผมให้เหมือนกับที่เราเคยให้ ต้มกับอาหารเม็ดตามสูตรสุนัขโตหรือสุนัขเด็กนะครับผมพอเราให้ไปแล้ว มันไม่กินนะครับผมมันไม่กินเหมือนอันเดิมที่ว่าเรา เราเคยให้แบบต้มนะครับให้แบบต้มพอเรามาให้เป็นแบบบัฟ มันก็ไม่กินนะครับผมมันก็ได้แต่ดมอย่างเดียวนะครับผมมันก็จะเก็บกินเฉพาะอาหารเม็ดนะครับผมทีนี้สูตรผมนะครับผมที่ผมเคยใช้นะผมแล้วก็ผมเคยลองนะครับผมผมจะถ้าก่อนหน้านี้ที่ผมให้กินแบบต้ม ผมก็จะให้ปริมาณที่มันเยอะกว่า เยอะกว่าแล้วก็ผมจะเอาแบบบัฟนะครับผมมาคลุกเคล้าเล็กๆน้อยๆนะครับผมผมก็จะปรับเรื่อยๆนะครับผมผมก็จะปรับเรื่อยๆนะครับผมก็ใส่เหมือนเดิมนะผมตามอาหารเม็ดนะครับผมแล้วก็ ต้มนะครับผมแล้วก็เพิ่มบัฟมานิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้นะครับผมเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อยเพิ่มบัฟเพิ่มบัฟขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่อยลดต้มนะครับผม ก็คุณสมบัตินะครับผมที่เขาเคย พูดนะครับผมแล้วก็เคยถามมากับผมนะครับผมก็บัฟนะครับผมจะมีประโยชน์มากกว่าต้มนะครับผมมากกว่าต้มนะครับผมเพียงแต่เราควบคุมนะครับผม การถ่ายพยาธิก็แค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าปกติแล้ว สุนัขนะครับผมเป็น ประเภทสัตว์กินเนื้อนะครับผมกินกินพวกไก่อยู่แล้วนะครับผมกินแบบดิบอยู่แล้วนะครับผมก็นี้คือเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับผมถ้าเราหักดิบเกินไปนะครับผมมันก็จะไม่กินนะครับมันก็ได้แต่ดมอย่างเดียว นะครับผม มาดูเคล็ดลับที่สองนะครับผมก็การอาบน้ำนะครับผมก็มีหลายท่านนะครับผมเคยถามมาว่าในการอาบน้ำนะครับผม ทำไม อาบ อาอาบน้ำนะครับผมยี่ห้อนี้ก่อนหน้านี้นะครับผมพอมาเปลี่ยนเป็นยี่ห้อนี้ทำไมถึงน้องหมาถึง ถึงมีผิวหนังที่บวมมีผิวหนังที่ เป็น ตุ่มๆทำไมผิวหนังถึงมันแดงนะครับผมก็มีส่วนนะครับผมในการ ในการเปลี่ยนกระทันหันนะครับผมเพราะว่าสภาพผิวหนังของสุนัขหรือว่าตัวสุนัขนะครับผมมันปรับไม่ทันนะครับผมก็เช่นเคยนะครับผมให้พี่ๆน้องๆนะครับผมค่อยๆปรับนะครับผม ถ้าเรา คิดว่า แชมพูอาบน้ำที่มีคนแนะนำมาว่าอันนี้มันดีมันมันดีกว่าอันนี้อันนี้แล้วเราอยากลองมาใช้ พอเรามาปรับเปลี่ยนเราก็ ค่อยๆปรับเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นนะผมก็อาทิตย์หนึ่งเราอาบน้ำครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ผสมน้ำแชมพูอันเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิม นะครับผมลดลงหน่อยหนึ่งแล้วก็เราก็เติมน้ำยา น้ำยาอันใหม่นะครับผมลงเข้าไปนะครับผมแล้วก็ค่อยเพิ่มค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ หลังจากการอาบเสร็จนะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีให้เราสังเกตดูตัวน้องหมาด้วยนะผมว่ามันมี การปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมถ้าน้องหมาเราแพ้เราก็เลิกใช้อันใหม่ได้เลยเราก็ใช้อันเก่านะครับผม เราก็ใช้อันเก่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเรายังฝืนต่อไปนะครับผมตัวน้องหมานะครับผม ภูมิในผิวหนังมันก็จะรับไม่ได้นะครับผมตัวมันก็จะรับไม่ได้ทำให้เกิดตุ่ม แล้วก็บวมพอบวมเสร็จนะครับผมบวมเสร็จมันก็จะ เกิดผื่นแดงนะครับผมผื่นแดงหลังจากผื่นแดงก็จะเกิดอาการอาการคันคันเสร็จก็จะเกานะครับผมเสร็จหลังจากนั้นก็จะเป็นแผลนะครับผมก็ จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับเราไปอีกนะครับผมแล้วก็รักษาก็กว่าจะหายด้วยนะครับผมก็ครีมอาบน้ำก็ค่อยๆปรับนะครับผมค่อยๆปรับนะครับผมลองดูนะครับผมอย่าหักดิบเลยอย่าแบบเปลี่ยนกระทันหันเลยน้องหมามันปรับไม่ได้นะผมว่าสุนัขแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับผมลองดูนะครับผมสำหรับครีมอาบน้ำนะครับ ส่วน เคล็ดลับต่อไปนะผมเคล็ดลับที่สามนะครับผมเรื่องอ่าปลอกคอกับสายจูงสำหรับสุนัขใหม่นะครับผมนี้ความความคิดนี้เป็นของผมเลยนะครับผมสำหรับตัวผมที่ผมเคยลองแล้วก็ปรับใช้ดู นะครับสำหรับ ลูกสุนัขนะครับผมสามเดือนถึงสี่เดือนที่เราอาอยากจะฝึกให้เขาอ่าเป็นสายจูงเป็นปลอกคอนะครับผมเราก็ต้องค่อยๆปรับเช่นกันนะครับผม โดย อ่าโดยแรกๆเลยถ้า น้องหมานะครับผมที่ ที่เขารู้สึกนะครับผมว่ามันไม่มีมันไม่เคยมีอะไรอยู่กับตัวเขาหรือว่าคอเขานะครับผม ให้เรานะครับผมอยู่ใกล้ๆเขานะครับผมแล้วก็เล่นคุกคีกอดกับเขา อ่าหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเอาปลอกคอนะครับผมมาใส่นะครับผม มามาใส่นะครับผมแล้วก็อย่าเพิ่งเดินนะครับผมให้เราคุกคุกคีนะครับผมเล่นกับเขานะครับผมแล้วก็อ่าเล่นไปด้วยดึงปลอกคอ แบบนี้ไปด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็เราขยับที่นะครับผมจากเรานั่งที่เดิมหรือว่ายืนอ่านั่งที่เดิมแล้วก็เราขยับที่ประมาณสี่ ห้า เก้า สี่ ห้า เก้าหลังจากนั้นนะเขาจะอ่าเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังเล่นใช่ไหมเขาก็เขาก็วิ่งตามเราวิ่งตามเราโดยเขาก็เขาก็ยังรู้สึกว่าอะไรมันติดกับคอเขาอยู่แต่เขาไม่ได้คิดอะไร แต่เขาก็มีคิดบ้างแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับผมเพราะว่า เขารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรเขา พอเราหยุดเดินเราก็เล่นเขาอีกเราก็อ่าดึงดึงปลอกคออีกเรื่อยๆนะครับผมดึงปลอกคอ เรื่อยๆนะครับผม หลังจากนั้นเขาจะรู้สึกนะครับผมเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับผมขยับไปเรื่อยๆไกลขึ้นไกลขึ้นให้เขาเดินไปเรื่อยพอเขาเดินปุ๊บความรู้สึกปลอกคอมันก็อยู่กับคอเขาอย่างนี้อยู่อยู่แล้วก็เดินเดินเดินไปมันก็รู้สึกว่าเขาก็จะคิดว่ามันมันก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขานะครับผมอ่ากลับกลายเป็นว่าอ่าเวลาเจ้าของสายปลอกคอปุ๊บทำไมนายนายกูรักกูจังวะกอดกูจังวะหอมกูจังวะอ่าทำประมาณนี้ครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมพอเขาเริ่มชินกับปลอกคอแล้วนะครับผมเราก็สามารถพาเดินเขาไกลๆได้นะครับผมสามารถเดินไปไกลๆได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผม เราอยากเพิ่มสายจูงนะครับผมเราก็ เอาสายจูงนะครับผมมาเกาะกับปลอกคอไว้นะครับผมมาเกาะ กับปลอกคอไว้นะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆนะครับผมค่อยๆนะครับผมค่อยๆพาเขาเดิน นะครับผมพอเดินนะครับผมเรายังยังไม่ต้องจับสายจูงนะครับผมเราก็ปล่อยสายจูงลากยาวไปเลย ให้มันเดินให้สายจูงมันลากข้างตัวเขาไปเลยนะครับผมเขาก็จะรู้สึก อ่าแรกๆเขาจะรู้สึกว่ามันมัน ลังเลอยู่นะครับผมมันลังเลอยู่น้องหมามันจะลังเลนะครับผมเราก็อย่าเพิ่งเดินไกลนะครับผมเดินใกล้ๆเดินใกล้ๆแล้วเราก็หยุดอ่าเราก็จับสายจูงนะครับผมอ่าเราก็จับสายจูงกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผมกระตุกกระตุกนิดนึงแล้วก็ทำแบบนี้นะครับผมทำแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราก็เพิ่มระยะการเดินนะครับผมระยะการเดินนะครับผม ระยะการเดินพอเขารู้สึกว่าอ่าสายจูงมันก็ลากของมันไปมันไม่ได้ทำอะไรกับกับเรากับกับตัวเขากับตัวน้องหมานะครับผมจากนั้นให้เราเริ่มจับสายจูงนะครับผมจับสายจูงนะครับผม จับสายจูงแล้วก็ค่อยเดินนะครับแล้วก็กระตุกเบาๆนะครับผม กระตุกเบาๆแล้วก็พาเขาเดินไปเรื่อยๆนะครับผมส่วน step คำสั่งพื้นฐานในการให้หยุดหรือว่าการให้นั่งให้คอยนั้นก็อีก step หนึ่งนะครับผมนี่คือก็อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือเคล็ดลับที่สามนะครับผมส่วนเคล็ดลับที่สี่นะครับผมก็คือ ลดความกังวลนะครับผมลดความกังวลสำหรับลูกหมาตัวเล็กนะครับผมที่ที่รับมาใหม่นะครับผมหรือว่าเป็นหมาโตที่รับมาใหม่นะครับผมโดย เขารู้สึกว่าเขาไม่ คุ้นชินกับสถานที่ใหม่ๆที่เขาไม่เคยอยู่ นะครับ เราจะไปไหนก็เดินตามพอเราออกจากตัวบ้านเขาก็ร้องส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเขาจะร้องนะครับผมเราออกไปไหนไม่ได้เลยจะมาเกาะรั้วแล้วก็ร้องโหยหวนนะครับผมโหยหวนก็คือเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยในสถานที่แห่งนั้นนะครับทีนี้ การการปรับนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะผมจาก จากที่ผมเคยลองใช้นะผมแล้วก็ปรับใช้นะผม ก็ เราก็ อ่าสมมติว่าเอาเอาเอาภายในตัวบ้านก่อนอ่าเขาอยากจะเดินตามเราภายในตัวบ้านนะครับผม เราก็เข้าไปในบ้านนะครับผมให้เขาอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ปิดประตูนะครับผมแล้วก็เงียบไปสักพัก อ่าประมาณสัก ประมาณสักประมาณสามสิบวิเราออกไปอ่าออกไปแล้วเจอเขาก็จะรู้สึกดีใจแล้วเราก็ลูบหัวเขาแล้วก็ชมเขาว่าดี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 อ่าแล้วเข้าไปในบ้านใหม่เราเข้าไปในบ้านใหม่นี่เราเพิ่มเพิ่มเวลาขึ้นนานๆขึ้นนะครับเขาจะรู้สึกว่า อ่าอยู่ข้างนอกอยู่บริเวณบ้านนอกบ้านนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายเราก็ออกมา พอสักพักเราก็เพิ่มเวลาไปแล้วก็เข้าไปโดยที่เขาไม่ให้ไม่ให้ให้ไม่ให้น้องหมาเห็นเรานะ พอทำแบบนี้เราก็ออกไปอ่าเราก็ชมเขาดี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 อ่าทีอ่าเขาดีใจเขารู้สึกว่าดีใจอ่าสักพัก อ่าเราก็เพิ่ม เพิ่มเวลาขึ้นนะครับผมทีนี้เรา อ่าเดินออกไปนอกรั้วบ้านบ้างอ่าสมมติว่าแต่ละหลังมีกำแพง อ่าล้อมรั้วนะครับผมขอบชิดนะครับผมก็เราก็ออกจากรั้วไปอ่าเขาเขาต้องไปนั่งตรงนั้นแน่นอนเขาต้องไปนั่งแน่นอนเขาต้องไปนั่งตรงรั้วแน่นอนแต่ให้เรา ให้เรานะครับผม เดินออกไปให้ลับตาสุดกำแพงนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็สักอ่าหนึ่งนาทีนะผมเราก็เดินเข้าเดินเดินเข้ามาใหม่นะผมเปิดรั้วเข้าไปแล้วก็ไปลูบเขานะครับว่าดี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 เขาจะรู้สึกนะผมว่าสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะครับผมมันก็ไม่ได้อะไรนักหนาเพราะว่า อ่าเขาก็จะคิดว่าตรงนั้นมันก็ไม่ได้ จะมาทำร้ายอะไรเขา เราก็ทำแบบนี้นะผมออกจากรั้วบ้านนะผมทิ้งเวลา นานขึ้นนานขึ้นนะครับผมแล้วก็รีบกลับมารีบกลับมานะครับผมแล้วก็มาชมเขาลูบตัวเขานะครับผมแล้วก็เราก็ อ่าบอกเขานะครับผมชมเขานะครับผมแล้วก็ เขาก็จะรู้สึกว่าเออ สถานที่เขาอยู่นี้คือมันเป็นที่ปลอดภัยนะครับผมสำหรับตัวเขาแล้วนะอ่าสุดท้าย สุดท้ายนายเรานะครับผมหรือว่าพ่อแม่ของเขานะครับที่ที่คิดกับเรานะผม เขาต้องกลับมาหาเรานะครับผมเขาก็จะคิดแบบนี้นะครับผมสุนัขเขาจะคิดแบบนี้นะครับผม ถ้าใครคุกคีนะผมแล้วก็ใครใครคิดความรู้สึกละเอียดละเอียดมันก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผม อ่าแชร์นะผมจากที่ผม ผมทำมาจริงๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับสี่เคล็ดลับนะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับผมที่มีวิธีอื่นนะครับผมช่วยคอมเมนต์นะผมพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผม ที่ผมแชร์ไปนะผมผมไม่ใช่กูรูไม่ใช่ปรมาจารย์อะไรนะครับผมก็แชร์จาก ความรู้นะผมแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมาแล้วนะครับผมส่วนคอมเมนต์ที่พี่พี่น้องๆนะผมที่ว่าเห็นว่ามันแตกต่างไปอย่างนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมเดี๋ยวจะยาวไปนะผมฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ